สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนณวัฒน์ โต้เดือดฝากข้อความถึงอุ๊หฤทัยปมไล่สามนิ้วไปอยู่เกาะจากกรณีที่มีข่าวว่านักร้องชื่อดังอุ๊หฤทัยได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเด็นที่นักร้องดังไล่สามนิ้วไปอยู่เกาะนั้นด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าพ่อเวทีนางงามได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าคุณอุ๊ครับถ้าไล่พวกเขาไปอยู่เกาะกันหมดแล้วจะเหลือกี่คนในประเทศนี้น่าจะเหลือน้อยมากครับคงเหงากันแย่แล้วจะหากินกันยังไงภาษีก็คงน้อยมากไม่พอใช้ค้าขายก็ไม่เป็นผมอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงคุณอุ๊และพวกพ้องคนดีรอบตัวคุณอุ๊ครับทั้งนี้หลังจากที่ณวัฒน์ได้โพสต์ข้อความฝากถึงอุ๊หฤทัยก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นแบบดุเดือดเรียกว่าแทบทำไฟลุกเฟซบุ๊กกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ